สวัสดียามแลงแล้วครับ มาปะกับช่อง มากินข้าวกัน by คนแพร่นะครับผม วันนี้จะปามาเนี้ยจอผักกาดครับวันนี้ FC ขอมาใส่หมูสามจั้นกระดูกอ่อนนะครับผม มาดูกันทำเลยครับผม กระเทียมนะครับ ตามเลย ตั้งน้ำครับผม เกลือนะครับ หมูมาใส่ครับ สามชั้นรวมกระดูกอ่อนครับผม ต้มไว้ก่อนเลย จอผักกาดครับเมืองเมืองมันบานเขา เหมาะสุดยอดครับ แต่อีกับปอแล้วครับ ตักแบ่งไว้ครับเดี๋ยวไปเจียว วันนี้มาตำเครื่องกันต่อเลย หอมแดงครับ ตำต่อ กะปิแกงครับ ตำต่อ โอเคครับผม เครื่องที่ตำแล้วครับ ใส่หม้อเลย
ไปเข้าไปอย่าเข้าไป
น้ำใส่ปลาบ้มครับ ใส่ผักกาดเลย20 บาทครับเป็นนักเป็นหนาเต็มกระมังนี่ กำละ10 บาทครับผักกาดจ้อนเขา ใส่จิ้นหมูหลายๆครับมันถึงล้ำ เต็กกดไว้นี้ครับ ผมมาปรุงที่หลังนอก ปิดฝาไปก่อนงำจิ้มเขาก่อน โอ้แม่นก็นี่แม่นจ้ะ ชูรสครับ น้ำมะขามเปียกนะครับ แต่จิ้มเด้อเดี๋ยวส้มครับ ลืมเขย่าขวดเดี๋ยว มาเถอะครับ เช็คเช็คเช็ค นี่คือนี่ครับขอก่อน ใส่จิ้มใส่จิ้มครับจิ้ม หรือส้มนะจิ้มนะลิ้นหวานกันละ ชิมครับ ลืมใส่ห้าแล้วครับป่ะวันนี้ ลุมปุ่นลุมเพ่ครับ น้ำปลาร้าไม่บอกยี่ห้อเพราะเขาไม่ให้โฆษณาเรา ใส่ตามชอบครับ กระเทียมเจียวครับ เจียวให้หอมๆ โอเคครับเรียบร้อย ใส่ในหม้อนะครับ มืดไปหน่อยครับ ถั่วเน่าครับลืมไม่ได้ครับผม ไปย่างไปหอมๆครับใส่ไปนี่ ไม่มีไม่ต้องใส่นะครับไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ พริกแห้งครับ เอาไปย่างไฟนะครับผมหรือเอาไปทอดไปคั่วก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกนะครับ เอามาบีครับบีใส่เลยเพิ่มความแซ่บนัว ผมสะดวกตอนนี้ครับย่างหมูอยู่เลยไปย่างนะครับ มาบ้านพี่ๆน้องๆเพื่อนๆมาเที่ยวครับผมเอาหมูมาย่างครับ นี่เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับผม ใส่ไปเลย ไปตักไปกับแก้มเขาหน่อยครับ ตักใส่ถ้วยเลย ตักใส่ถ้วยนะครับ ยั่วๆจ้าผักกาดจอผักกาดบ้านเรา หมูหลายครับ แค่เห็นน้ำลายไหลนะครับพี่ผม นี่ครับเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันครับผม นะครับบรรยากาศ <coughs> ยามเย็นวันนี้วันเสาร์ครับผม มาดูหากินครับ
ร้อน
พี่ๆเพื่อนๆมาเยี่ยมเยียนกันครับผม เจ้าผักกาดครับนี่เจ้าผักกาดเรา ไปชิมกันครับทำมายังไม่ชิมเลย ยั่วๆจ้า จวดพี่น้องจวด นั่นน่ะส่งมาแล้วอีแก๊ป <laughs> เอาจวด
เบิ้ลนะมีเบิ้ลเลยนะเบิ้ล
ทำไมกินเหล้าต้องทำปากจู่
ง่ายเหรอ เวลาทำงานอ่ะ <laughs> เวลาพี่ไอ้นะ
นักเอาหมูมาครับ
เวลาทำงานนะ พี่บอก
มันเน้นมันเน้น
ใช่ไหมพี่ไอ้พี่หมูใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมเวลาทำงานนะดู เดี๋ยวจะสู้งานหรือว่า
มันเน้นมันเน้น
มันเน้นเหมือนกัน
เก่งเก่งเก่ง
เชียร์บอลครับพักเครื่อง
เก่งเก่งวันนี้
มากินข้าวด้วยกันครับ